สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมครับเลขห้าตัวออกเจ็ด หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หก เก้า สอง เก้าเลขสามตัวบนออกเก้า สอง เก้า เก้า สอง เก้าเลขสองตัวบนออกสอง เก้า สอง เก้าเลขสองตัวล่างออกสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่งครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกแปด สาม ห้าเลขสองตัวล่างออกหก เจ็ดหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกสี่ หนึ่ง สามเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง ศูนย์หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกสาม ศูนย์ ห้าเลขสองตัวล่างออกห้า เก้า ห้า เก้าครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุนหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ